Welcome BACK to Channel 2026 ในโลกของรถยนต์ SUV ระดับหรูหนึ่งในชื่อที่ทุกคนต่างยกย่องเสมอมาก็คือ Range Rover และในปี 2026 นี้ Land Rover ก็ได้สร้างความตื่นเต้นครั้งใหม่ ให้กับวงการยานยนต์ทั่วโลก ด้วยการเปิดตัว Range Rover รุ่นล่าสุดที่เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราสุดคลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำอนาคตอย่างลงตัวทันทีที่คุณได้เห็นตัวรถคุณจะสัมผัสได้ถึงอัตลักษณ์เฉพาะของ Range Rover ที่ยังคงไว้ซึ่งเส้นสายเรียบหรูสง่างาม และเต็มไปด้วยพลังแต่ก็ไม่ลืมที่จะใส่ความทันสมัยเข้าไปในทุกมิติด้านหน้า มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าแบบพิกเซลเลตที่คมชัด และมีลูกเล่นแสงที่สวยงามยิ่งขึ้น ส่วนตัวถังออกแบบ ให้ลู่ลมมากกว่าเดิมทำให้การขับขี่มีสมรรถนะสูง และเงียบขึ้นแม้ในความเร็วสูง เมื่อเดินเข้าใกล้ตัวรถระบบ Smart Access จะตรวจจับเจ้าของโดยอัตโนมัติมือจับประตูที่ซ่อนอยู่จะเลื่อนออกมาอย่างสง่างามเพิ่มความล้ำสมัย และหรูหราในเวลาเดียวกันล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตั้งแต่ 21 ถึง 23 นิ้วถูกออกแบบใหม่ ให้ทั้งแข็งแรงและดูพรีเมียมเส้นสายด้านข้างเน้นความเรียบง่าย แต่ดูมีพลังแบบรถ SUV ตัวจริง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับบรรยากาศที่เหนือระดับทันทีการตกแต่งภายในของ Range Rover 2026 ถูกออกแบบ โดยใช้วัสดุระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้เกรดสูงหนังวีแกนรักโลก หรือแม้กระทั่งการใช้ไม้จริง และโลหะที่ผ่านการขัดเงาอย่างประณีตทุกการสัมผัส ให้ความรู้สึกหรูหรา และอบอุ่นไปพร้อมกันเบาะนั่งปรับได้หลายทิศทางมาพร้อมฟังก์ชัน นวดอุ่นและระบายอากาศรองรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลังอย่างเต็มที่ ระบบ Infotainment มาพร้อมจอสัมผัส ขนาดใหญ่กว่า 13 นิ้ว ที่มีความละเอียดสูงการตอบสนองรวดเร็ว และรองรับการอัปเดตแบบ OTA หน้าจอคนขับเป็นดิจิทัล เต็มรูปแบบปรับแต่งได้ตามใจชอบทั้งโหมดการขับขี่แผนที่นำทางหรือการแสดงข้อมูลสมรรถนะ และยังมีจอแสดงผลที่ฉายขึ้นกระจกหน้าอย่างคมชัดเพื่อความปลอดภัย ขณะเดียวกันระบบเสียง Meridian 3D Surround ถูกอัปเกรดให้คมชัดรายละเอียดเสียงลึกและกระหึ่มเหมือนยกคอนเสิร์ตมาไว้ในรถ สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Range Rover 2026 ก็ไม่ลืม ที่จะให้ความสำคัญมีจอความบันเทิงติดตั้งด้านหลังเบาะคู่หน้ารองรับการสตรีมมิ่งเต็มรูปแบบที่วางขา และเบาะปรับเอนได้สบายราวกับที่นั่งชั้นหนึ่งบนเครื่องบิน พร้อมระบบปรับอากาศแบบ4โซนที่ควบคุมได้อย่างอิสระและแม่นยำ เมื่อพูดถึงขุมพลัง Range Rover 2026 ก็จัดเต็มเช่นกัน โดยจะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์สันดาปรุ่นใหม่ ที่เผาไหม้สะอาดขึ้นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตร และที่สำคัญคือการเปิดตัวรุ่นไฟฟ้า 100% ซึ่งเป็นครั้งแรกของ Range Rover ที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสมรรถนะของเครื่องยนต์ไฟฟ้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาราว 4.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ ระบบช่วงล่างก็ได้รับการพัฒนาใหม่ Adaptive Dynamics ที่สามารถปรับการทำงานตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะมาพร้อมฟังก์ชัน Terrain Response ที่ช่วยให้ Range Rover พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นหิมะโคลนทราย หรือแม้กระทั่งการลุยน้ำที่ลึกกว่า 900 มิลลิเมตร คุณยังมั่นใจได้ว่ารถคันนี้ไม่เพียงแต่หรูหราแต่ยังพร้อมใช้งานจริงในทุกสถานการณ์ ระบบความปลอดภัยก็นับว่าเป็นจุดเด่นอีกเช่นกันเพราะ Range Rover 2026 มาพร้อมกับเทคโนโลยีการขับขี่กึ่งอัตโนมัติขั้นสูงระบบช่วยเบรกอัต